ค่ะขอต้อนรับเข้าสู่บ้านเหินฟ้าอินดี้ค่ะ วันนี้เหินฟ้าอินดี้จะพาทุกคนมาทำก๋วยเตี๋ยว ไก่ตุ๋นมะระอร่อยอร่อยจ้ะนะจ๊ะตามมาชมวัตถุดิบกับเหินฟ้าอินดี้เลยจ้า ไก่ตุ๋นนะคะ มะระของเรานะคะ ทุกคนวัตถุดิบก็มีนะคะมะระนะคะ แล้วก็มีหัวไชเท้านะคะ แล้วก็มีเส้นหมี่ค่ะทุกคนนะคะ อันนี้เป็นถั่วงอกนะคะ เหินฟ้าอินดี้ใช้เลือดไก่1ก้อนนะคะ แล้วก็นะคะเอาสะโพกไก่นะคะ ทุกคนนะคะ ใช้สะโพกไก่2สะโพกนะคะค่ะนะคะ แล้วก็ มีเป็นกึ๋นแล้วก็ตับนะคะ แล้วก็มีหัวใจค่ะนะคะ อันนี้สูตรนี้เหินฟ้าอินดี้จะใส่เครื่องในด้วยจ้ะทุกคนนะคะ มันจะได้อร่อยอร่อยจ้ะนะจ๊ะวัตถุดิบของเรานะคะ ก็จะมีประมาณนี้จ้ะทุกคนนะคะ แล้วก็จะมีขึ้นช่ายนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอารากมันนะคะ ล้างให้สะอาดแล้วก็เอาไปต้มนะคะ ใส่น้ำซุปของเราอร่อยอร่อยจ้ะทุกคนนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเหินฟ้าอินดี้ก็จะมา หั่นมะระของเราก่อนนะคะ คว้านพวกเม็ดพวกอะไรออกนะคะ แล้วก็จะไปต้มนะคะ พร้อมกับหัวไชเท้าจ้ะนะจ๊ะเดี๋ยวเราก็จะมาปอกเปลือกแล้วก็จะหั่นต้มพร้อมกันเลยจ้ะนะจ๊ะเดี๋ยวมาทำพร้อมกับเหินฟ้าอินดี้เลยค่ะ ค่ะนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเหินฟ้าอินดี้ก็จะ หั่นมะระนะคะ ทุกคนนะคะ ค่ะนะคะ มาแล้วก็จะหั่นลักษณะแบบนี้จ้ะทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราคว้านเอาเม็ดออกนะคะ นี่จ้ะทุกคนนะคะ คว้านออกประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเหินฟ้าอินดี้ก็จะหั่นหมดเลยจ้ะนะคะ แล้วก็จะคว้านเม็ดออกนะคะ ค่ะนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปต้มนะคะ ลักษณะแบบนี้ค่ะนะคะ เราก็ไม่ต้องเอาใหญ่มากค่ะทุกคนนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ พอคว้านเม็ดเสร็จนะคะ เราก็จะหั่นนะคะ ได้ลักษณะแบบนี้คนนะคะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเหินฟ้าอินดี้ก็จะปอกหัวไชเท้านะคะ ค่ะนะคะ หัวไชเท้านะคะ เดี๋ยวเหินฟ้าอินดี้ก็จะหั่นจ้ะทุกคน ก็จะใช้หมดเลยจ้ะ ก็จะหั่นประมาณนี้จ้ะนะคะ ค่ะนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำ มะระนะคะ ที่เราหั่นไว้นะคะ แล้วก็หัวไชเท้านะคะ ไปต้มนะคะ ให้มันนุ่มค่ะทุกคนนะคะจ้ะทุกคนนะคะ เดี๋ยวเหินฟ้าอินดี้ก็จะตัดนะคะ รากนะคะขึ้นช่ายนะคะ แล้วก็จะล้างทำความสะอาดนะคะ เราจะ ทุบนะคะ ล้างเสร็จแล้วก็จะทุบแล้วก็จะไปใส่ในหม้อน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวจ้ะคนนะคะ หลังจากน้ำนะคะ เริ่มเดือดแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวเหินฟ้าอินดี้นะคะ ก็จะใส่นะคะ หัวไชเท้านะคะ ลงไปจ้า แล้วก็ตามด้วยนะคะ มะระนะคะ อันนี้เหินฟ้าอินดี้ไม่แยกต้มจ้ะทุกคนนะคะ ใส่รวมกันไปเลยจ้ะนะจ๊ะเนี่ยจ้ะนะคะ ต้มรวมกันไปเลยจ้า ประมาณสัก10นะคะ10 นาทีจ้ะทุกคนนะคะ10 ถึง 15 นาทีนะคะค่ะนะคะ เดี๋ยวเราก็ มันนุ่มนุ่มแล้วก็พอค่ะนะคะ เราก็พักไว้จ้ะนะคะ ทุกคนนะคะ หลังจากนะคะ น้ำของเราเริ่มเดือดแล้วนะคะ เราก็ใส่เครื่องเทศลงไปค่ะสำหรับทำก๋วยเตี๋ยวนะคะ ค่ะ ทุกคนนะคะ จากนั้นนะคะ เหินฟ้าอินดี้ก็จะใส่รากของขึ้นช่ายลงไปต้มด้วย จากนั้นนะคะ เหินฟ้าอินดี้ก็จะใส่ น้ำซอสนะคะ สูตรเข้มข้นสำหรับทำก๋วยเตี๋ยวจ้ะนะจ๊ะ นะคะ จากนั้นนะคะ เหินฟ้าอินดี้ก็จะเอาสะโพกไก่ลงไปต้มค่ะนะคะ ใส่น้ำซุปของเราไปเลยจ้า นะคะ จากนั้นนะคะ เหินฟ้าอินดี้ก็จะใส่เครื่องในนะคะกึ๋นแล้วก็ตับลงไปต้มด้วยจ้ากึ๋นกับตับนี่เหินฟ้าอินดี้ได้ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วจ้ะทุกคนนะคะ จะลงไปต้มรวมกันเลยค่ะ ใส่เป็นในน้ำซุปของเราเลยนะคะ เพิ่มความเข้มข้นอร่อยเลยจ้า ค่ะนะคะ เดี๋ยวรอให้เดือดค่ะทุกคนนะคะ จากนั้นนะจ๊ะทุกคนใส่ซอสฝาเขียวลงไปนะคะ ตามด้วยน้ำมันหอยจ้า ก๋วยเตี๋ยวของเราแค่นี้ก็อร่อยสุดยอดแล้วจ้า ไม่ต้องปรุงด้วยซ้ำไปนะคะสำหรับคนที่แบบว่าไม่กินเผ็ดมากอะไรเงี้ยเราก็ไม่ต้องปรุงอะไรเยอะแล้วค่ะ เพราะว่าน้ำซุปของเรานะคะ มันอร่อยมากๆเลยอะจ้ะนะคะ มันเข้มข้นแล้วจ้ะทุกคนนะคะ ค่ะนะคะ เดี๋ยวรอให้ไก่ของเราเปื่อยนุ่มนะคะ แล้วข้างในเปื่อยนุ่มนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาปิดแก๊สจ้ะทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปลวกเส้นนะคะ แล้วก็ไป ลวกผัก เตรียมเสิร์ฟเลยค่ะนะคะ ทุกคนนะคะ น้ำซุปนะคะก๋วยเตี๋ยวไก่มะระของเรานะคะ เดือดจัดแล้วนะคะ เอาไว้ให้ไก่ของเรานะคะ มันเปื่อยก่อนนะคะ เดี๋ยวเหินฟ้าอินดี้ก็จะตักไก่ขึ้นมาพักไว้ แล้วก็เครื่องในนะคะ จ้าทุกคนวัตถุดิบของเราพร้อมหมดแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวเส้นหมี่นะคะ เดี๋ยวเหินฟ้าอินดี้รอให้น้ำเดือดนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปลวกเส้นหมี่นะจ๊ะทุกคนนี่ค่ะนะคะ หัวไชเท้าของเราต้มนุ่มมากๆเลยจ้ะทุกคนนะคะ แล้วก็มะระนะคะ อ่อนนุ่มนะคะจ้ะส่วนเครื่องในแล้วก็กึ๋นนะคะ ก็นุ่มเปื่อยแล้วจ้ะนะคะ อันนี้เครื่องในไก่นะคะ ค่ะ ตับแล้วก็กึ๋นนะคะ แล้วก็ สะโพกไก่นะคะ นุ่มมากๆเลยจ้ะทุกคนนะคะ ส่วนเครื่องปรุงของเราก็มีพริกป่นค่ะทุกคนนะคะ แล้วก็มีน้ำตาลทรายขาว แล้วก็มีน้ำปลา แล้วก็มีน้ำส้มสายชูนะคะ แล้วก็มีถั่วบดถั่วลิสงบดนะคะ ทุกคนนะคะ อันนี้กระเทียมเจียวนะคะ ส่วนอันนี้ขึ้นช่ายหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้านะจ๊ะอันนี้น้ำก๋วยเตี๋ยวของเราจ้ะทุกคนนะคะข้นๆนะคะ นุ่มๆหอมๆเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ อันนี้ก็เป็นผักบุ้งนะคะ ผักนี่จะใส่เป็นผักบุ้งค่ะทุกคนนะคะ แล้วก็จะใส่เป็น ถั่วงอกนะคะค่ะนะคะ วัตถุดิบของเราครบหมดแล้วจ้ะทุกคนเดี๋ยวน้ำตอนนี้น้ำเริ่มเดือดแล้วจ้ะเดี๋ยวเราก็จะไปลวกเส้นแล้วก็ลวกผักของเรานะคะ น้ำเราเดือดแล้วจ้าเดี๋ยวเราก็จะลวกเส้นจ้ะทุกคน ก่อนอื่นนะจ๊ะเราเอาเส้นของเราไปลวกก่อนจ้ะทุกคน ตามด้วยผักบุ้งจ้า แล้วก็ถั่วงอกจ้ะทุกคนนะคะ ใส่ถั่วงอกลงไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปลวกเลยจ้าคราวนี้ ลวกเลยจ้า เอาให้เส้นให้นุ่มจ้ะทุกคนนะคะ อันนี้มันเป็นเส้น หมี่สดนั่นแหละจ้ะทุกคนมันนุ่มเร็วนะคะ จากนั้นนะคะก็ใส่ลงในถ้วยเลยจ้า ค่ะนะคะ จากนั้นนะคะใส่หัวไชเท้านะคะ ที่เราต้มนุ่มแล้วลงไปจ้า ตามด้วยนะคะ มะระนะคะ จ้าจากนั้นใส่สะโพกไก่นุ่มๆที่เราตุ๋นไว้ลงไปจ้ะทุกคนนะคะ แล้วก็กึ๋นนะคะกึ๋นไก่นะจ๊ะใส่ลงไป แล้วก็ตับนะจ๊ะที่เราตุ๋นไว้นะคะใส่ลงไปจ้า นะคะ ใส่ขึ้นช่ายนะคะ ทุกคนที่เราหั่นไว้นะคะ ลงไป จะได้หอมๆนั้นนะคะ ก็ตักกระเทียมเจียวนะคะ ลงไปค่ะ ซุปของเรานะคะ เดือดปุดๆๆๆแล้วจ้าเดี๋ยวเราก็จะมาตักนะจ๊ะ เรียบร้อยจ้ะก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นมะระนะคะ อร่อยอร่อยจ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าตักเสิร์ฟจ้ามาทานด้วยกันกับเหินฟ้าอินดี้จ้าทุกคนนะคะ ปรุงด้วยนะคะ ถั่วป่นนะคะ ถั่วลิสงป่นนะคะ ใส่ลงไปจ้า ตามด้วยนะจ๊ะน้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็ พริกป่นจ้าใส่ลงไปเลยจ้า ตามด้วยน้ำส้มสายชูนะจ๊ะ น้ำปลาจ้า เรียบร้อยจ้า ชามใหญ่ๆเลยจ้าทุกคนอร่อยอร่อยมาจ้าทานด้วยกันกับเหินฟ้าอินดี้จ้า นี่ เครื่องในไก่แน่นๆค่ะทุกคนนะคะ กึ๋นเปื่อยๆนุ่มๆจ้ะ สะโพกไก่จ้านุ่มๆนะคะทุกคนนี่อร่อยอร่อยจ้า มาจ้ามาจ้าทานด้วยกันจ้ะทุกคน อร่อยอร่อยจ้าทานด้วยกันจ้า